就总体上来描述中泰关系，我经常用三句话。第一句，我们是山水相连的好邻居；第二句话，我们是血脉相通的好亲戚；第三句话，我们是命运与共的好伙伴。
นี่คือสามประโยคที่พณท่านหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนำมาใช้เปรียบเปรยความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างประเทศจีนกับไทย ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ โดยเป็นส่วนหนึ่งของปาฐกถาพิเศษ เนื่องในพิธีเปิดหลักสูตรผู้บริหารธุรกิจไทยจีนรุ่นที่หนึ่งครับ ท่านทูตหานจื้อเฉียงมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยมีลักษณะพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมเยียนของผู้นำระดับสูงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เช่นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือที่เอื้อประโยชน์ต่อกัน และพัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย ในขณะที่ไทยเป็นตลาดนำเข้าสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดของจีน นอกจากนี้จีนยังเป็นหนึ่งในประเทศผู้ลงทุนที่สำคัญที่สุดของไทย ส่วนภาคการท่องเที่ยว ชาวจีนก็มาเที่ยวประเทศไทยมากเป็นอันดับหนึ่งครับ
呃，上个星期，呃，比亚迪，这是中国的，同时也是世界的最大的新能源汽车的厂家，他们在泰国投资建立的工厂，生产出了第一辆汽车。
嗯。
呃，这一家企业啊，呃，投资就达呃六十亿元人民币，呃，一次性就是当前啊，一个厂子，一个厂子就雇佣了一万多泰国当地的这个雇佣人员。第三个呢，就是中国啊，同时又是泰国外国游客的最主要来源国。今年到现在，来到泰国的中国游客游客呀，已经超过了三百五十万人。呃，可以说他们既是呃这个最主要的这个游客呃来源，也是这个最主要的旅游消费群体。这个根据泰国旅游局的预测，今年全年来自中国的游客有可能达到八百万人左右，可能给泰国带来旅游收入超过三千五百亿泰铢。
ท่านทูตเปิดเผยด้วยนะครับว่าในช่วงสิ้นปีนี้ทางการจีนเตรียมที่จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดหลิงกวงของกรุงปักกิ่งมาประดิษฐานณเมืองไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นอกจากนี้ท่านทูตหานยังเปิดเผยข่าวดีนะครับว่าคนไทยกำลังจะได้พบกับแพนด้าคู่ใหม่ในปีหน้าด้วยครับ
还有一件事儿就是，我们知道泰国人民非常思念拥有大熊猫的日子，为此我们会再提供一对大熊猫，呃，同泰国进行共同的呃国际合作。
ขณะเดียวกันท่านทูตยังได้ใช้โอกาสนี้ยืนยันด้วยว่าบริษัทจีนที่มาลงทุนที่เมืองไทยส่วนใหญ่ปฏิบัติตามกฎหมายช่วยสร้างพลังให้กับเศรษฐกิจไทยช่วยฝึกทักษะให้กับแรงงานไทยและความร่วมมือการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศเป็นไปอย่างเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันครับ
我看到的，在泰国的中资企业，他们也是这样，绝大多数也是这样做的。呃，朋友们如果去深入的了解一下，大家会看到，这个在泰中资企业，呃，为泰国这个经济的发展，为泰国社会的公益事业，为泰国青年人才就业和他们技能的培养，是做了多方面的努力的。这个中泰两国的经贸关系，第二点啊，中泰两国的经贸关系本质上是互惠互利的。中国对泰国的出口，百分之六十是中间品，百分之二十是资本品。这些产品从中国出口到泰国，绝大部分经过在泰国呃中资企业的生产加工，变成了泰国的外贸品，又出口到第三国。
嗯
这对泰国是有利的。
嗯
在国际上啊，这个贸易出口，各国家最挠头的都是农产品的出口，
嗯
但是中国一家，去年我们吸收了泰国整个出口农产品的百分之四十二。
嗯。
而且我们现在仍然敞开大门，欢迎越来越多的泰国的产品，不仅是农产品，出口到中国来。
嗯。
第三点呢，这个在泰中资啊，主体是工业生产和基础设施建设，这些投资有利于增强泰国产业的国际竞争力，增加就业、税收、出口，而且他们帮助泰国培养了大批的专业人才。你像华为在这里设立的东盟这个数字人才培训中心，先后啊已经帮助泰国七万多名青年人学习了信息化、呃数字技术。这个在泰国投资的中资企业是泰国企业，他们已经成为泰国经济社会发展力量中的一个重要组成部分。呃，如果大家到过这里的华为的话，大家可能会呃注意到，华为进到它的这个呃公司大厅，这个正门上标语就是在泰为泰。但是同时也很重要的一点，就是我们反对个别人用这个个别的负面，用个别的问题啊，来负面的定义中泰经贸关系。我们要共同的维护两国经贸合作的友呃经贸合作的良好的局面，呃，共同珍惜和维护这样一种局面啊。
สุดท้ายนี้ท่านทูตหานจื้อเฉียงย้ำว่าจีนยินดีที่จะร่วมมือกับไทยในการกระชับความสัมพันธ์ในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านให้มีความลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพื่อบรรลุเป้าหมายในการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันครับ
呃，各位朋友、女士们、先生们，大家来自泰国的各界，是泰国的杰出代表，也是泰国未来发展的中流砥柱。希望在座的各位通过自己的岗位上的努力，发挥为中泰友好合作发挥更多的建设性作用，也鼓励和带动更多的朋友们参与到中泰友好事业中来。我们愿同泰国社会各界一道，沿着两国领导人和两国政府所确立的构建中泰命运共同体的目标，全面深化中泰战略合作伙伴关系，谱写中泰一家亲的新华章。
ขณะที่ดร.กำพลมหานุกูลนายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนในฐานะประธานที่ปรึกษาหลักสูตรผู้บริหารธุรกิจไทยจีนรุ่นที่หนึ่งมั่นใจว่าหลักสูตรนี้จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศได้อย่างแน่นอนครับ
คนที่มาเรียนหลักสูตรนี้ทั้งหมดเนี่ย จะได้เป็นสมาชิกวิสามัญของสมาคม ซึ่งซึ่งจบจากนี้มันไม่ได้จบกันแค่นี้
ครับ
เราจะมีกลุ่มไลน์เราจะมี meeting เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีคลาสเราจะมีรุ่นน้องแล้วถ้าเกิดอีกหน่อยเราจะมีบทจสอง
ครับ
กลุ่มต่างๆเหล่านี้จะขยายไปเรื่อยๆถ้าวันหนึ่งเรามีห้าหลักสูตรถ้าหลักสูตรประมาณเกือบร้อยเราก็จะมีถึงห้าร้อยที่เป็นพันธมิตร
ครับ ส่วนผู้ร่วมหลักสูตรผู้บริหารธุรกิจไทยจีนรุ่นที่หนึ่งแต่ละท่านต่างก็มีความประทับใจในประเทศจีนและเชื่อมั่นว่าในอนาคตไทยกับจีนจะยิ่งมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นยิ่งกว่าเดิมครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเนี่ยมีหลากหลายมิตินะครับ ถ้าเราไม่นับเรื่องของเวลาเนี่ยผมเชื่อว่ามันมากกว่าพันปีเสียด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองของแต่ละประเทศเนี่ยเราก็เพิ่งเริ่มนับหนึ่งใหม่เมื่อสัก ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมถือว่าการเริ่มต้นไม่ว่าจะปีไหนอย่างไรเนี่ยเป็นการสานสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกัน แล้วก็ยังยืนยันว่าทั้งคนจีนที่เดินทางเข้ามาในเมืองไทย เขาก็มาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของเรา
ครับ
เราเดินทางไปเที่ยวประเทศจีนตอนนี้ก็ฟรีวีซ่า เราก็มีความรู้สึกว่าเราได้แลกเปลี่ยนขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน
ท่านสุทธิวัฒน์เองในการทำงานหรือว่าประกอบอาชีพที่ผ่านมาประสบการณ์ท่านเองได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับจีนยังไงบ้างครับ
ในส่วนของประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมทำงานทางด้านเกี่ยวกับกฎหมาย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้มีช่วงเวลาหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปดูงานนะครับ เกี่ยวกับระบบการศาลที่ประเทศจีน แล้วก็รวมถึงเรื่องของการพัฒนาเมือง การพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ในเรื่องของการทำงานได้เป็นอย่างดีครับ ความสัมพันธ์ที่มีกันมาอย่างยาวนานนะครับ ระหว่างไทยกับจีน นับวันก็ยิ่งจะแน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการค้าการเศรษฐกิจการลงทุนหรือว่าการอื่นๆรวมถึงเรื่องปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการคมนาคมหรือว่าโลจิสติกเราก็จะเห็นว่านะครับในเรื่องของระบบโลจิสติกนั้นนะครับที่มีการพัฒนาการขนส่งทางระบบรางนั้นก็สามารถช่วยที่จะกระจายสินค้านะครับของของทางไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผลไม้ที่เป็นที่มีชื่อเสียงอย่างเช่นทุเรียนก็สามารถที่จะกระจายไปทางจีนได้ได้ได้ดียิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันนะครับก็มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับจากจากประเทศจีนที่เข้ามาช่วยทำให้นะครับกิจการอะไรต่างๆในประเทศไทยรวมทั้งการคมนาคมขนส่งนะครับมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ ที่ผ่านมาคุณปิติพงษ์เหมือนไปจีนมาหลายครั้ง แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของจีนที่เกิดขึ้น
มาก ใช่
จีนเองทุกวันนี้พัฒนาไปขนาดไหนครับ
การพัฒนาของจีนในปัจจุบันเป็นการพัฒนาที่ การพัฒนาที่ผมทึ่งมากๆนะฮะ ผมมีเพื่อนจีนอยู่เยอะมาก อันนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าเพื่อนผมที่เรียนอยู่อเมริกา ถูกรัฐบาลจีนเชิญกลับมาพัฒนาประเทศจีน เชิญและพัฒนาและจีนพัฒนาสังคม ระบบโครงสร้างสังคมอย่างก้าวกระโดด อย่างชนิดที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีรัฐบาลไหนในในโลกนะทำได้อย่างจีน ทั้งระบบ infrastructure ทั้งระบบโครงสร้างสังคม ทั้งระบบการเมืองเศรษฐกิจนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยลืมตาอ้าปากและเข้าถึงระบบได้ ประเทศไทยเนี่ยต้องถือว่าเราในโชคดี เพราะคนจีนเนี่ยถือว่าประเทศไทยเป็นมิตร นะฮะและเป็นมิตรแท้ และที่สำคัญเนี่ยเรามีจุดแข็งที่สำคัญคือเราอยู่ในยุทธศาสตร์ที่สำคัญของจีน
ครับ
เพราะจีนเนี่ยต้องการ ทางออกทางด้านทางด้านใต้ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ในยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพราะนั้นแล้วไทยกับจีนจึงเหมือนกับมิตรแท้ที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอด จะเป็นพี่เป็นน้องจะเป็นญาติจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่แน่นอนความสัมพันธ์ไทยจีน จะไม่มีทางสลายหายไป
การค้าและการท่องเที่ยวระหว่างไทยและจีนทำให้เกิดเม็ดเงินทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลนะครับ และความสัมพันธ์ในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกัน ก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ยิ่งลึกซึ้งและแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ไปติดตามกับคุณชุยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ปีหน้าจะเป็นครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน ครึ่งศตวรรษมานี้ ความสัมพันธ์ไทยจีนประสบผลสำเร็จมากมาย สร้างความผาสุกให้กับประชาชนสองประเทศ ขอเชิญติดตามครับ ตั้งแต่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า จีนกับไทยเคารพซึ่งกันและกันมาโดยตลอด กลายเป็นแบบฉบับที่เป็นมิตรต่อกันและอำนวยประโยชน์แก่กันระหว่างประเทศที่มีระบบสังคมต่างกัน เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเยือนไทย ทั้งสองประเทศประกาศเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ในการสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน เดือนตุลาคมปีที่แล้ว นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีไทยเยือนจีน และร่วมการประชุมสุดยอดว่าด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางครั้งที่สาม ภายใต้การชี้แนะเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างผู้นำสองประเทศ จีนไทยลงลึกความไว้วางใจทางการเมือง ยกระดับความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกัน มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ปีหน้าจะเป็นครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนไทย ความสัมพันธ์จีนไทยจะมีจุดเริ่มต้นใหม่แห่งประวัติศาสตร์ จีนเป็นคู่ค้าใหญ่ที่สุดของไทย ประเทศที่มีการลงทุนมากที่สุดในไทย และตลาดแหล่งนักท่องเที่ยวสำคัญมากที่สุดของไทย ปี สองพันยี่สิบสาม ยอดการค้าจีนไทยอยู่ที่ หนึ่ง แสนสองหมื่นหกพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ วิสาหกิจจีนลงทุนโดยตรงในไทย สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยเก้า นักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวไทยมี สามล้านห้าแสนสองหมื่นคนครั้ง สร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวไทยเกือบ สองแสนล้านบาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมปีนี้ จีนกับไทยยกเว้นวีซ่าซึ่งกันและกัน ทั้งสองประเทศเข้าสู่ยุคฟรีวีซ่า การไปมาหาสู่กันระหว่างประชาชนสองประเทศมีความสะดวกยิ่งขึ้น ไทยเป็นประเทศแรกที่เข้ามาลงทุนในจีนหลังจากจีนปฏิรูปและเปิดประเทศ วิสาหกิจไทยอย่างเช่นบริษัท ซี พี กลายเป็นแบรนด์ดังที่ชาวจีนรู้จักกันทั่วไป หลายปีมานี้วิสาหกิจจีนก็เพิ่มการลงทุนในไทยอย่างรวดเร็ว สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจดิจิทัลของไทย ปี สองพันยี่สิบสาม ไทยขายรถยนต์ไฟฟ้าบริสุทธิ์ เจ็ดหมื่นหกพัน คัน โดยมีประมาณร้อยละแปดสิบเป็นแบรนด์จีน วิสาหกิจจีนในไทยได้สร้างภาษีและตำแหน่งงานให้กับท้องถิ่น และช่วยเยาวชนไทยนับหมื่นคนรับรู้เทคนิคและความสามารถสำคัญ ได้รับการยอมรับและชื่นชมอย่างกว้างขวาง ในอนาคต จีนกับไทยจะลงลึกความสัมพันธ์หุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน เร่งสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน เพื่อนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนยิ่งขึ้น
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาจะพาท่านผู้ชมไปที่มณฑลยูนนานของประเทศจีนครับที่ล่าสุดผู้ประกอบการขนาดกลางของไทยได้นำเอาสินค้าและผลิตภัณฑ์ไปแนะนำให้คนจีนนั้นรู้จักกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นพักสักครู่ครับ